สนับสนุนโดย คั่วกลิ้งปลาแมคเคอเรล ตราสามแม่ครัว
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับรายการแค่คิดชีวิตก็เปลี่ยน รายการที่จะพูดถึงเรื่องของแนวความคิด ที่จะทำให้ชีวิตของเราเปลี่ยนไปนะครับ ทั้งในทางที่ประสบความสำเร็จมากขึ้น และก็มีความสุขมากขึ้นสำหรับวันนี้เนี่ยเราจะพูดถึงเรื่องที่น่าสนใจอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็คือเรื่องของสมุนไพรนั่นเองนะครับ วันนี้เราจะคุยกันว่าสมุนไพรเนี่ยจะช่วยทำให้ชีวิตเรามีความสุขมีความสบายขึ้นอย่างไร สมุนไพรจะช่วยเปลี่ยนชีวิตเราอย่างไรนะครับ วันนี้เนี่ยเรามีแขกรับเชิญถึงสองท่านครับ ท่านแรกก็คือคุณพิสิทธิ์เอกสิริวัฒน์นะครับ ซึ่งท่านก็เป็นเอ่อเรียกว่าเจ้าตำรับนะครับ สมุนไพรที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้ อีกท่านหนึ่งนะครับ ท่านเป็นที่ปรึกษาด้านการตลาดก็คือคุณวันนันทศรีครับ สวัสดีทั้งสองท่านครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เอาละครับผมอยากจะเริ่มต้นจากคำถามแรกนะครับ กับคุณวันก่อนนะครับ
ครับผม
สมุนไพรเปลี่ยนชีวิตเป็นยังไงครับ อธิบายให้เราฟังสักนิดหนึ่งเถอะครับ
ครับคือเราต้องยอมรับว่า สี่สิบ ปีมาเนี่ย เอ่อมนุษย์ทั้งโลกเนี่ย จะสะสมเอ่อเรื่อง เอ่อเกี่ยวกับเรื่องพิษใส่ในร่างกายแล้วก็สะสมโรคนะครับ
อืม ครับ
ทีนี้เนี่ย โรคที่ฮิตที่สุดมันก็จะเกิดขึ้นมาก็มีโรคเบาหวาน
อืมยอดนิยมเลยนะฮะ
ความดัน นะครับ
อืม
คอเลสเตอรอลโรคอ้วนโรคตับไต
อืม ครับ อืม
โรคเหล่านี้มันจะมาจาก ยุคปัจจุบัน ฉะนั้นเนี่ยมันมาเพราะอะไรก็เพราะว่าอาหารการกินเนี่ยมันเป็นอาหารอุตสาหกรรม
อืม
แล้วก็เป็นเรื่องมลภาวะ เป็นเรื่องของ ผงชูรส นะ
อ่า ซึ่งหลีกเลี่ยงไม่ค่อยได้เลยนะฮะ
ครับฉะนั้นมนุษย์ก็เลยป่วยกันเยอะ ทีนี้สมุนไพร คืออะไรสมุนไพรก็มาจากพืชนะครับมาจากสัตว์มาจากแร่ธาตุมันก็คือธรรมชาตินั่นเองนะครับ
อืม อืม
หลักการทำยาสมุนไพรหรือหลักสมุนไพรนั้นก็คือว่าอันแรกก็คือว่ารักษาสุขภาพให้ดีขึ้น
อืม
อันที่สองก็คือว่ารักษาทุกอย่างอวัยวะที่ใช้งานไม่ได้ให้กลับมาดีดังเดิม นั่นครับคือหลักของสมุนไพร
อืม อืม
ทีนี้ อะไรที่ไม่ดีมันก็ขับออก
ครับ
อะไรที่อวัยวะที่ใช้งานไม่ได้มันก็ปรับให้ใช้ได้ดังเดิม
อืม
นะครับแล้วก็ อะไรที่เอ่อ คือไงต้องบำรุงร่างกายอ่ะหมายถึงว่าต้องต้องเสริมและบำรุงร่างกายนี่คือหลักของสมุนไพรครับ
ครับ อืม
ทีนี้ ทำไมการใช้สมุนไพรจึงทำให้ชีวิตเปลี่ยน
ครับ
การที่จะมีชีวิตยืนยาวนะครับ การที่เราจะรักษาเผ่าพันธุ์เราให้อยู่คงประพันธ์หรือ ไปได้ตลอดเนี่ยครับ
ครับ
ไม่มีวิธีอื่นใดครับ
อืม
ยกเว้นวิธีที่ปรับเข้ากับธรรมชาติ
อืม ต้องปรับเข้ากับธรรมชาติเท่านั้น
ฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ความหมายของผมคือว่า เราต้องตัดวงจร ชีวิตปัจจุบันเนี่ยหันมาสนใจธรรมชาติคือสมุนไพร
อืม
แล้วร่างกายเราเนี่ยมันแสนกลมันมันเป็นอะไรที่วิเศษนะครับ
อืม
เป็นอะไรที่วิเศษมาก
ครับ
เพราะว่าเออ มันสามารถปรับอะไรกันในร่างกายของมันเนี่ยปรับได้ เช่นเรากินยาเบาหวานอยู่ทุกตลอดเวลาสังเกตดูนะครับ
ครับ ครับ อืม
สักพักหนึ่งน้ำตาลก็จะขึ้น เพราะมันก็ดื้อยา
อ่า
เพราะว่าอะไรที่ไม่ใช่ธรรมชาติมันจะไม่รับ แล้วมันก็จะปรับจะฝืนต่อสู้อย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
ก็ทำให้เบาหวานมันขึ้นมา
ครับ เพราะฉะนั้นทางเลือก
ทางเลือกก็คือสมุนไพร
อืม
มันยอมรับเฉพาะสมุนไพรเท่านั้น
ครับ
นะครับ เอ่อตอนนี้ก็คือว่านี่แหละครับ ผมก็คิดว่าสมุนไพรเนี่ย คือทางเลือกที่จะทำให้ชีวิตเปลี่ยนครับผมอาจารย์
อ่า ยังมีความสุข
ใช่ครับ
แล้วก็ปลอดโรคด้วยนะครับ
ครับผม
ขอบคุณครับอาจารย์มันครับ ผมมาที่อาจารย์พิสิทธิ์นะครับ วันนี้เนี่ยเห็นมีหลายขวดหลายกระปุกทีเดียวนะครับ อาจารย์พิสิทธิ์เล่าให้ฟังหน่อยครับว่าสมุนไพรที่อาจารย์ปรุงมาเนี่ยมีตัวอะไรยังไงบ้างครับอาจารย์ครับ
เอ่ออย่างที่อาจารย์วันได้ได้กล่าวไปแล้วนะครับว่า เรื่องสุขภาพนี่เป็นเรื่องสำคัญโดยเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับธรรมชาติ
อืม
ทีนี้ นโยบายหรือวิธีการผลิต สมุนไพรของเราก็อาศัยวิธีธรรมชาติเป็นหลัก นะเพื่อจะให้นี่มีประสิทธิภาพมีประสิทธิผล
อืม ครับ
ถึงสุขภาพที่แท้จริงนะครับเพราะว่าความสำเร็จที่เรามุ่งหวังกันทั้งหลายเนี่ยนะครับถ้าสุขภาพไม่ดีสุขภาพมีปัญหาปั๊บเนี่ยไอ้ความสำเร็จที่เรามุ่งหวังนี่มันอาจจะเป็นศูนย์เลย
อืม อืม แต่มันก็ไม่ได้อะ
นะครับแล้วก็ไม่ได้เลยเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยด้วยเจตจำนงที่เราจะให้คนมีสุขภาพดี
ครับ
นะแล้วก็มีความสุขไปถึงเป้าหมายของชีวิตเนี่ยผมก็เลยว่าไอ้นี่คือจุดเปลี่ยนของชีวิตในปัจจุบัน
อืม อืม ครับ
หลายๆโรคหลายๆหลายๆคนปริมาณจำนวนมากเพิ่มขึ้นเรื่อยแต่ละชนิดโรคของโรคอย่างเบาหวานเนี่ยเพิ่มสถิติขึ้นทุกปี ใช่ไหมครับโรคร้ายๆเช่นมะเร็งก็มีเป็นต้น
อืม
เพราะฉะนั้นก็เราอาจจะเดินทางผิดก็ได้นะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราดูแลสุขภาพ
อืม
ไม่ถูกต้องตามธรรมชาติเพราะฉะนั้นสมุนไพรที่เกิดขึ้นเนี่ยผมยกตัวอย่างว่าเรามีชุดสำหรับสุภาพบุรุษสำหรับผู้ชายการ
อืม ครับ สำหรับผู้ชายโดยเฉพาะเลยครับ
เช่นกระชายดำตำรับ
อืม
นะฮะกวาวเครือแดงคู่กับกระชายดำ
อืม
ชุดสุขภาพที่ดีสำหรับผู้หญิง
อืม
สำหรับสุภาพสตรีที่เราว่าเนี่ย
อืม
ดูแลสุขภาพตั้งแต่ฮอร์โมนมันลดอะไรต่างๆปัญหาเกิดขึ้นยาวมากมายเนี่ย
อืม
เรามีว่านชักมดลูกตำรับและ กวาวเครือขาว
ก็ก็คือจัดคู่กันเลย
จัดคู่กันไว้ให้เลยเพราะฉะนั้นก็
สุภาพบุรุษต้องกินอะไรบ้าง
ใช่ผู้ชายจะมีปัญหาด้านนี้เราก็จัดคู่ไว้ให้
ครับ
สุภาพสตรีจะมีปัญหาด้านนี้เราก็จัดคู่ไว้ให้
ไม่ต้องไปซื้อแยกแล้วจัดไว้หมด
ไม่ต้องไปซื้อแยกครับ
ครับ
แล้วก็ที่เราเรากลัวกันปัญหานักหนาก็คือด้านด้านมะเร็ง
ครับ
นะครับก็มีเดี๋ยวนี้เป็นพื้นฐานก็คือว่าขมิ้นชันนะครับ
อืม
หันเข้าสู่ธรรมชาติ
ครับ
ขมิ้นชันเนี่ยได้รับการพิสูจน์มาเยอะแล้วว่าต่อต้านมะเร็ง
อืม ครับ
นะครับ
อืม
ดูแลสุขภาพด้านอาหารการกินด้านการระบบย่อยอาหารเกิดแก๊สเกิดกระเพาะอะไรความดันเกิดขึ้นในในในท้องเราเนี่ย
อืม
พวกนี้การอักเสบอะไรการป้องกันตัวนี้ถือเป็นสิ่งจำเป็นที่เราจะต้องหันมาใช้ อันนี้เป็นส่วนประกอบเล็กๆน้อยๆที่ผมจะอยากจะพูดให้ผู้ชมได้ได้รับทราบว่า
อืม ครับ
เราดูแลสุขภาพกันให้ถูกทาง
ครับ
ให้เข้ากับโครงสร้างของมนุษย์เรา
ครับ
หันมาใช้นะครับสมุนไพรนะโดยเฉพาะที่ผมได้คลุกคลีกับนี่เป็นเวลาหลายปีเต็มที
อืม
แล้วก็บัดนี้เนี่ยเราให้ความสนใจในเรื่องสมุนไพรมากมายนะฮะประเทศเราเนี่ยส่งเสริมการใช้สมุนไพรมานานแล้วนะครับ
อืม อืม
ท่านอาจารย์แต่ว่าปัจจุบันเรายังมีเปอร์เซ็นต์การใช้ ศูนย์จุดแปด เท่านั้นเอง
ก็น้อยมากเลยเนาะ
น้อยมากเลยครับ
ครับ
แทนที่เราจะไปถึง สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเราเวลานี้ทั้งประเทศอยู่ที่ ศูนย์จุดแปด ไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อาจารย์เราคิดว่า
ครับ
อันนี้เป็นอันตรายสำหรับสุขภาพเราแค่ไหน
อืม
ถ้ากล่าวถึงว่าโรคที่เกิดขึ้นนี้มากมายเพราะฉะนั้นในนามของผู้ผลิตคนหนึ่งนะครับ
ครับ อืม
อยากจะพูดให้ผู้ชมได้เข้าใจว่า จุดมุ่งหมายสำคัญก็คือว่าเราต้องเบนเข็มการใช้การดูแลสุขภาพ
ครับ
มาหันใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นธรรมชาติ
อืม
นะฮะเรามีตำรับเรามีวิธีการแพทย์แผนไทยลงมาตั้งแต่โบราณ
ครับ
แต่เราได้ห่างเหินมาเป็นเวลาหนึ่งแล้ว
อืม
ถือว่าอย่าอย่าอย่าให้มันถึงกับสายเกินไป
อืม
นับแต่นี้ไปเนี่ย Bio Natural เอ่อ Product ของเราเนี่ยได้เตรียม Product สำหรับดูแลสุขภาพไว้แล้วครับ
ครับ
นะฮะเราให้ความสำคัญตั้งแต่วัตถุดิบขึ้นมาจนถึง จนถึง เกิดเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสุขภาพ
อาจารย์พิสิทธิ์ครับ เมื่อสักครู่เนี่ยอาจารย์พูดถึงผลิตภัณฑ์หลายตัวเหมือนกัน ทั้งขมิ้นชัน ทั้งกวาวเครือนะครับ อาจารย์บอกหน่อยได้ไหมครับว่าผลิตภัณฑ์ของ Bio Natural เนี่ยแตกต่างจากเจ้าอื่นยังไงบ้างครับ
ประการแรกนะครับขอให้ท่านเข้าใจเลยว่าสมุนไพรเนี่ยความสำคัญอันยิ่งยวดอยู่ที่วัตถุดิบ
อืม
ของเราเนี่ยสนใจหนึ่งแหล่งวัตถุดิบ
อืม
วัตถุดิบอาจารย์ก็คงจะทราบว่าที่ใดเหมาะสมสำหรับปลูกพืชแต่ละชนิดเหมือนกับผลไม้ปลูกตรงนี้อร่อยปลูกตรงนี้ไม่อร่อย
อืม ไม่ใช่ว่าไปปลูกตรงไหนก็ได้
ไม่ใช่นึกจะปลูกตรงไหนก็ได้นึกจะเอามาจากไหนก็ได้นึกจะทำแบบไหนมาก็ได้เพราะฉะนั้นเราสนใจซึ่งเรื่องแหล่งแหล่งแหล่งปลูกก่อน
อืม อืม
สองเนี่ยการดูแลคุณภาพอย่างอย่างเข้มงวด
อืม
ในเรื่องวัตถุดิบ
ครับ
เพราะว่า เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยของคุณภาพอยู่ที่วัตถุดิบ
อืม
เพราะฉะนั้นของเรานี่เน้นเรื่องวัตถุดิบใครจะเน้นเรื่องส่วนผสมเรื่องอะไรนั่นเป็นส่วนประกอบ
อืม
แต่สำคัญขอให้เข้าใจว่าเรามีวัตถุดิบที่ให้ความสำคัญเป็นที่สุด เรื่องนี้มาก่อนนะฮะโดยเฉพาะว่าเราคัดสรรสถานที่ปลูกที่มาของวัตถุดิบอย่างอย่างจริงจังครับ
อืมอืมอืม
อันนี้เป็นปัจจัยสำคัญก่อนที่เราที่เราที่เราให้ให้ให้ความสำคัญมากที่สุดนะครับแล้วก็ตอนนี้เราได้สะสมแล้วก็เราได้การทำการพัฒนาการเก็บการดูแลการปลูกวัตถุดิบมาเป็นเวลาหลายปีแล้วเพราะฉะนั้นจากนี้ไปเนี่ยผู้ที่สนใจอยากจะสั่งซื้อวัตถุดิบ วัตถุดิบท่านขาดแคลนท่านต้องการหาวัตถุดิบขอให้มาหาเราได้นะครับเรายินดีแบ่งปันนะครับ
ไม่ใช่แค่ไม่ใช่แค่ตัวผลิตภัณฑ์ที่เป็นกระปุกนะครับวัตถุดิบก็มาได้ด้วยผมกลับไปที่อาจารย์วันครับ แล้วถ้าเกิดท่านผู้ชมเนี่ยกำลังสนใจนะฮะที่จะซื้อจะหามันมีช่องทางอะไรยังไงที่ทางผู้ชมของเราสามารถจะหาได้บ้างครับ
คือครับเเราเป็น newcomer นะครับแต่เราใช้ผลิตภัณฑ์เราชื่อว่า Bio Natural Product ก็แปลว่าเราคิดว่าเราจะขายต่างประเทศด้วย
อ๋อครับ
ทีนี้ในฝาเราก็เขียนไปชัดเจนเลยเพื่อประกาศศักดานะอาจารย์เราเขียนว่า Natural Thai Product
ใช่ใช่ครับเป็นธรรมชาติและเป็นของคนไทยนะครับเป็นธรรมชาติและเป็นของคนไทย
สมุนไพรไทยเราจะประกาศทั่วโลก เราจะเริ่มจาก เอ อี ซี ซึ่งก็มี เศรษฐกิจอันดับเจ็ดของโลกนะครับ แล้วก็มี ประชากรที่เป็น ประมาณสักหกร้อยล้าน ทีนี้เราก็พบว่า เอ อี ซี เนี่ยทำสัญญากับพวกจีนพวกอินเดียออสเตรเลีย เกาหลีญี่ปุ่น แล้วก็ แถวนี่แหละครับออสเตรเลียแถวนี้แถวนี้ ก็กลายเป็น สามพัน คน ทีนี้ เราก็คิดว่ายังไงเราก็ต้องไปถึงให้ สามพัน คนแล้วก็ไปให้ถึงทั่วโลก
อืมแล้วช่องทางตรงนี้เนี่ยมีอะไรยังไงบ้างครับท่านผู้ชมที่กำลังจะ มองหาเนี่ยจะได้จะได้ไป หา
ก็ก็อันแรกก็คือว่าจะมีท่านท่านติดต่อมาตามเราเรามีรายชื่อ
สถานที่ติดต่อได้
ที่ติดต่อเบอร์โทรศัพท์อยู่
ครับผม
เดี๋ยวเราก็อาจจะขึ้นจอให้นะครับ
ผู้ที่มีปัญหาสุขภาพขอเชิญติดต่อได้นะครับอาจารย์
vision เราเนี่ยก็คือว่าอะไรเราต้องการให้คนทั่วโลกเนี่ย ที่ใช้สมุนไพรไทยมีสุขภาพดีและมีความสุข นี่คือ vision ของเรา
น่าเสียดายครับเวลาก็สั้นมากนะครับเรื่องของสมุนไพรไทยนะครับก็เป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่กำลังเริ่มเป็นที่นิยมและเราก็หวังว่านะครับทางผู้ชมเนี่ยก็คงจะเลือกใช้สมุนไพรไทยเยอะขึ้นด้วยนะครับเอาละครับสำหรับวันนี้เนี่ยรายการของเราก็หมดเวลาลงแล้วนะครับกลับมาพบกันใหม่ครับกับรายการแค่คิดชีวิตก็เปลี่ยนสำหรับตอนต่อไปสำหรับวันนี้ครับผมอาจารย์วันแล้วก็อาจารย์พิสิทธิ์ครับขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยคั่วกลิ้งปลาแมคเคอเรลตราสามแม่ครัว
เบต้าคิงช่วยท่านได้ ไว้วางใจเบต้าคิง